สมาชิกวุฒิสภาหรือสวเนี่ยเป็นปีกหนึ่งในสภาฝ่ายนิติบัญญัติที่ตอนนี้ถูกยึดโดยสีน้ำเงินและก็เป็นเรื่องที่เขาต้องรักษาอำนาจเขาแต่หลายคนบอกว่าอันนี้ไม่ถูกต้องต้องจัดการเพราะมีการฮั้วและการฟอกเงินนะครับเกมมันเลยแรงเดิมพันมันเลยสูงแต่ล่าสุดนะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ช็อกซีนีมากันทั้งเมือง
เป็นมาตรฐานใหม่ของประเทศไทยครับ
ก็คือคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวัน พุธที่ผ่านมานะ
ใช่
ออกมาเป็นมติเอกฉันท์วันที่ 14 พฤษภาว่าให้คุณทวีสอดส่องหยุดปฏิบัติหน้าที่
ศาลรับคำร้องจากประธานรัฐสภา ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย ว่าการใช้อำนาจของรองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัย
ครับ
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเนี่ยเข้าข่ายขัดกับรัฐธรรมนูญหรือไม่
ในเรื่องเฉพาะ DSI
เฉพาะใช้ DSI ไปสอบสวนกดขี่ข่มขู่แทรกแซงเหนืออำนาจของกกต.
คือไปแทรกแซง ครับก็เนื่องจากว่ามีการเข้าชื่อกันเดิมเนี่ยก็สุดท้ายแล้วมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมมาสุดท้ายก็วินิจฉัยว่าคุณภูมิธรรมไม่เกี่ยว
ใช่ นี่ศาลวินิจฉัย
รอด
ตามมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ความเป็นรัฐมนตรีของคุณภูมิธรรมเวชยชัยและคุณทวีสอดส่องสิ้นสุดลงเฉพาะตัวหรือไม่
อันนี้สวเข้าชื่อกัน
เข้าชื่อกัน
แล้วให้ประธานส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญร้อง
ศาลวินิจฉัยบอกว่าคุณภูมิธรรมในฐานะประธานคณะกรรมการคดีพิเศษเนี่ย
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้แทรกแซง
รอด คุณทวีสอดส่องในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและเป็นรองประธานคณะกรรมการคดีพิเศษกำกับดูแลโดยตรง
โดยตรง
ศาลบอกว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
เฉพาะ
เฉพาะ
เรื่องที่เกี่ยวกับ DSI
ใช่
ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ของศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่ก่อตั้งมานะคือเขาวินิจฉัยเรื่องบอกว่าถ้าหยุดปฏิบัติหน้าที่หยุดไปเลย
<laughs>
พักการทำหน้าที่พักไปเลย
เอาก็เขาร้องว่าการใช้อำนาจของ DSI ของรัฐมนตรีเข้าข่าย ต้องขัดกับคุณสมบัติหรือเปล่า
เขาบอกว่าถกกันนาน
ใช่
ว่าจะออกทางนี้ดีไหมเพราะว่า มันไม่เคยมี
มันก็ไม่เคยมีเอางี้แล้วกัน
ครับ
นั้นปกตินะ รัฐมนตรีพ้นสภาพหรือหยุดปฏิบัติหน้าที่คุณสมบัติล้วนๆคุณกนกวรรณว่าด้วยจริยธรรม ถือครองสปก.ของพ่อมาเป็นทรัพย์ตัวเอง
แม้กระทั่ง นายกนิดเศรษฐาทวีสินเนี่ยหยุดปฏิบัติหน้าที่เพราะเรื่องจริยธรรม
เรื่องจริยธรรมลุงตู่ก็ว่าด้วยเรื่องอายุการดำรงตำแหน่งเห็นไหม
ไม่ได้ให้พักบางส่วน
ไม่ ได้พักบางส่วน
ไม่ใช่บอกว่า
ไม่มีใครถูกพักบางส่วนครับเอางี้
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกทีนี้การวินิจฉัยอย่างนี้เขาบอกว่าเป็นการผูกขาคุณทวีสอดส่องหรือไม่
ผูกขาไม่พอนะ ผูกขาคุณทวีในฐานะรัฐมนตรีมันสถานไปถึง DSI
ทีนี้คุณทวีก็ออกมาบอกเลยเป็นเรื่องที่ดีนะ ผมกับกกต.ไม่ได้เคยคุยกัน DSI ก็ทำงานไปตามปกติงานของคดี DSI ไม่หยุดชะงักตอนนี้นะเพราะเขาต้องทำและศาลไม่ได้สั่งให้หยุดเรื่องคดีแต่สั่งให้ตัวเองและก็เป็นการดีซะอีกนะที่นั่นไปฟังเสียงคุณทวีสอดส่องครับ
เพราะศาลไม่ได้สั่งให้หยุด
มันจะไปหยุดชะงักได้กับเพราะที่ผ่านมารัฐมนตรีก็ไม่ได้ไปทำให้ไปข้างหน้าหรือถอยหลัง ก็เป็นเรื่องที่เขามีกฎหมายรองรับอยู่แล้วนะครับก็ อันนี้ก็ เป็นอิสระของพนักงานสอบสวน และยิ่งของกกต.ก็เป็นอีกองค์กรหนึ่งเขาเป็นองค์กรอิสระ ส่วนเรื่องสำนวนในเรื่องคดีความเนี่ยมันก็เดินไปตามกฎหมาย เพราะถึงมีเราก็ไม่รัฐมนตรียุติธรรมก็ไม่สามารถไปแทรกแซงหรือไปควบคุมอะไรได้
คุณทวีบอกเป็นเรื่องที่ดีสวที่ร้องก็บอกเป็นเรื่องที่ถูกต้องเพราะคุณทวีอะไรนะ
คุณทวี
พูดมากไป
พูดมากไป
ใครนะ
นี่สวฉัตรวัฒน์ พันตำรวจเอกฉัตรวัฒน์ผู้กำกับบุรีรัมย์เป็นสวโอ้โหรู้สึกดีอกดีใจมากเลยนะ
ถิ่นที่มาพอรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมต้องดีใจ
ใช่
นะ
ตอนนี้สวรอสวนคุณทวีอยู่
ครับ
คุณรู้ป่ะอันนี้
ตอนนี้คือคุณทวีเนี่ยนอกจากหยุดปฏิบัติหน้าที่บางส่วนไว้แล้วเนี่ยยังมีเรื่องค้างอยู่ที่ปปช.
คุณทวี เขาจะร้องไปที่ปปช.
ร้องไปแล้ว
ว่าด้วยเรื่องปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบร้องไปแล้ว
ร้องไปแล้วร้องแล้ว
นี่โดนไปดาบสอง ดาบสามของคุณทวีมันจะไปอยู่ที่ร้องต่อศาลขอให้ DSI ยุติการ ทำคดีวัว
อ๋ออันนี้ไม่ได้ อันนี้ผมว่าถ้าสวไปร้องคดีนี้เนี่ยเท่ากับปกป้องตัวเอง
ถูก
ถ้าใครไปร้องนะประชาชนมีสิทธิ์ไปร้องสวว่าคุณทำเพื่อตัวเอง
นี่ผมว่านะผู้ตรวจการแผ่นดินต้องทำหน้าที่เรื่องนี้แล้ว
ใช่ ทีนี้ตอนนี้เนี่ยปปช.หยุดการพิจารณาเพราะรอคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญก่อน
ว่าจะเอายังไง
ว่าคือคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญมันผูกพันนะแค่
ผูกพันทุกองค์กร
คำสั่งหยุดไปที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องความผิดหรือไม่ผิดต้องสอบสวน
อ้าวทีนี้ถามว่าตัว
นะ
DSI กับตัวกกต.
ครับ
ที่ตั้งคณะกรรมการสืบสวนและไต่สวน
ร่วม อ นุร่วม
อนุร่วมเนี่ย ตอนนี้ ไอ้55 คนบวกหนึ่งเนี่ยไปแล้ว
ไปแล้ว
ไอ้รอบสองอ่ะมันจะเดินหน้าไหม
เดิน
เอาทำไมเดินพอเจอคุณทวีเป็นแบบนี้ก็
เอ้า ก็แหมก็เดินสิเพราะเรื่องนี้เขาก็ทำตามกระบวนการแต่ปัญหาก็คือว่า เลขากกตเนี่ย พอเสร็จแล้วจะชงเรื่องขึ้นกกตไหมชุดใหญ่7คน
เออ
ไอ้คณะกรรมการ7อนุกรรมการ7คนเนี่ยเขาทำแน่ๆ
อืม
นะแต่ว่าเพราะว่าถ้าหยุดปั๊บโดนไปแต่หน้าที่ไม่ชอบ
โอ
แล้วก็พอต้องส่งเรื่องไปให้เลขากันกรองส่งกกตใหญ่
้
มันอยู่ที่2ช็อตช็อตแรกคือเลขาจะส่งไหมช็อตที่2กกตใหญ่7คนจะว่ายังไง
จะว่ายังไงไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่บรรดาสวที่ถูกร้องแจ้งข้อกล่าวหามาชี้แจงเนี่ยจะเจอ 2-3 ดอกทางอาญาโดนหนึ่งทางฟอกเงินโดนอีก
นี่ DSI ล้วนๆไม่เกี่ยวกับ กกต.เพราะว่า DSI เนี่ยอำนาจเขาซึ่งทำงานร่วมกับปปช.ตอนนี้มีรองเลขาธิการปปช.ท่านหนึ่งไปทำงานร่วมกับ DSI ตั้งแต่ต้น นะ
ในคดีเรื่องหัวสว
ในคดีเรื่องฟอกเงิน
ฟอกเงิน
ไม่เกี่ยวเรื่องหัว
และถ้าฟอกเงินนี่มันเข้าข่ายนี่เลย
ใช่
เจอ2 เท่า ของคนปกติครับ
เพราะว่า
เพราะว่าเขาเป็นสมาชิกวุฒิสภาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพราะรู้กฎหมายดียังทำผิดเอง
โหเหนื่อย นอกเหนือจากนั้นยังต้องโทษอีกนะในมาตรา 60 เนี่ยบอกว่าผู้ใดกระทำความผิดฐานฟอกเงินเนี่ยระหว่างโทษจำคุก1 ถึง 10 ปี แต่ไอ้นี่โดนไป2 เท่า
ก็ 2เท่าก็คือ2 ถึง 20 ปี นะฮะ
หนาวไหมล่ะ ตอนนี้เรื่องสวจึงกลายเป็นตัวล็อกของรัฐบาล
ทีนี้
ระหว่าง แดงกับน้ำเงิน
อันนั้นเรื่องฟอกเงินคราวนี้เรื่องหัวแยกเป็น2คดีนะเรื่องหัวที่พี่โอพูดตอนแรกเนี่ยตอนนี้มีความลึกลับจากกกต.ขึ้นมานะมี1เรื่องการแจ้งข้อกล่าวหานักการเมือง
ตอนนี้มีหนึ่งคนถูกแจ้งไปแล้ว มีหนึ่งคนนะ ไม่บอกว่าเป็นใครแต่ที่เหลือหนาวหนาวร้อนร้อน
คนที่ถูกแจ้งนักการเมืองสีน้ำเงินเปล่า
หนึ่ง น้ำเงิน
โอเค
รอบนี้นักการเมืองน้ำเงินหนึ่งนักการเมืองอสองนักการเมืองพอสาม นักการเมืองสอ
แล้วก็มีนักการเมืองชอช้างด้วยมั้ง
ใช่
<laughs>
พัวพันกับเส้นทางเงินมีนักการเมืองบางคนอยู่ตำแหน่งในสภาด้วยเอา ใหญ่ในสภาด้วย
มีเขาบอกว่าโอนเงินเลยนะ
ใช่
โอนผ่านมือถือนี่แหละ
มีสวบางคนโอนผ่านมือถือนะ โอนผ่านมือถือเลยนะ
และถ้าเรื่องพัวพันเส้นทางเงิน อย่างที่บอกนะฮะจะไปเจอโทษอาญาและถูกตัดสิทธิ์รวมทั้งถ้าเป็นกรรมการบริหารพรรคทำเนี่ยยุบพรรค
เป็นกรรมการบริหารพรรค
ก็ต้องยุบพรรคไง
เอ้าแล้วถ้า เป็นเลขาได้ไหม
ก็เลขาก็คือก็เป็นกรรมการบริหารพรรคยุบพรรค
เป็นรองหัวหน้าพรรคได้ไหม
กรรมการบริหารพรรคยุบพรรค
เป็นหัวหน้าพรรค
อ๋อยุบเลย
เห็นภาพไหมล่ะครับ
ครับ
ว่าเรื่องสวเนี่ยเขาเล่นกันแรงครับมาดูแล้วเรื่องสวทำไมมันแรงครับ พี่ช้างบอกว่าเข้าข่ายถ้านักการเมืองเข้าไปเกี่ยวพันยุบพรรค
ใช่
คราวนี้ไอ้ตัวสวที่มีอยู่ณปัจจุบันอ่ะมันก็แรงครับตอนนี้คณะกรรมการสืบสวนไต่สวนเขามีข้อมูลละนี่ลึกลับเลยนะเขาบอกว่าสัปดาห์หน้าเนี่ย
อันนี้อีกนะอีก 90 ถึง
สัปดาห์หน้านี่ ล็
100 คน
อตสอง
จาก54 55 คนเนี่ย
และในล็อตสองเนี่ย กระชอนกันอยู่ตอนนี้อยู่ที่การตัดสินใจแต่ว่ากันว่าลมข้างบนมันแรง มันกระชอนว่ามีบุคคลภายนอกที่ไม่เกี่ยวกับสวซึ่งนั่นก็คือบรรดานักการเมืองที่เกี่ยวพันเนี่ย เขาไปมีส่วนร่วมด้วย
อยู่ใน90 คนนี้ด้วย
ใช่ มันเหนื่อยไหมล่ะ
ก็เลยต้องใช้แรงที่เป็น
ใช้แรงเยอะนะ
ใช้ผู้มีบารมีเหนือรัฐธรรมนูญนะ
มาทำหน้าที่เพราะอะไร เพราะกรรมการบริหารพรรคหรือผู้ตำแหน่งใดเนี่ยเข้าไปเกี่ยวพัน
ตาม
ให้ผู้สมัครหรือผู้ได้รับเลือกไม่ได้รับการคัดเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ถ้าทำการนะผิดมาตรา 76
จำคุก 1-10 ปี
ปรับ 20,000 ถึง 200,000
อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินนะ
และขอใหุ้ศาลเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นครับ
เรื่องเข้าไปย งเกี่ยว และสวซึ่งเป็นผู้สมัครคนใดยินยอมให้บุคคลในพรรคการเมืองช่วยเหลือเพื่อให้ได้รับเลือกตั้งเป็นสวโดนอีก
เห็นไหมล่ะมันถึงบอกว่าเรื่องสวมันเล่นกันแรงและเป็นเดิมพันทางการเมืองเดิมพันรัฐบาลด้วย
อันนั้นแค่ยอมนะแต่ถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งซึ่งหมายถึงสมัครกันและเลือกกันเองเนี่ยนะ
สวสมัครเอง
รวมทั้งสวเนี่ยนะเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือผลประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเนี่ย โดนอีก
นี่คือเรื่องของสวเอางี้นะคุณจินตนาการไม่ออก ตอนนี้สวบางคน พูดตรงๆนะ รับตังค์กัน จริงๆรอเลี้ยงกันรายเดือนก็มีคืนตังค์ในการตำแหน่งเข้าสู่ตำแหน่งในฐานะ
ก็นอกจากรับตังค์แล้วมีคืนตังค์ด้วยนะ
ที่ปรึกษาในฐานะประธานกรรมาธิการ
เขาบอกว่า ผ่อนจ่ายเดือนละ10,000นะ
เอานี่ผมรู้ด้วยนะคนโอนไปเดี๋ยวอยู่ในมือใคร อยู่ในเบอร์มือของนางนอ กับนายทอ
ก็เดือนละ10,000นะผ่อนจ่าย
ใช่ มันถึงการเมืองมันถึงแรงแรงตอนนี้
ก็กล่าวว่า5 ปี60 เดือนผ่อนจ่ายได้เท่าไหร่600,000
ผ่อนจ่าย
ผ่อนจ่ายเดือนละ10,000
แล้วมีคนได้รับไหม
มี
แล้วคนที่ค้างอยู่ทำไง
ก็คนที่ค้างอยู่ตอนนี้ก็พอมันไม่มั่นคงก็ไม่จ่าย
เห็นไหมเรื่องสวมันเล่นแรงและเป็นระเบิดระหว่างแดงกับน้ำเงินนี่ไง
แน่นอนแล้วฮะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเนื่องจากเวลาแดงเสนอกฎหมายผ่านไปแล้ว สวสีน้ำเงินค้าน นะมันก็ทำให้กฎหมายไม่ออก
พี่ช้างดูนะคุณผู้ชมดูนะพรบ Entertainment Complex ยังไม่ถูกขับเคลื่อนเข้าสภาสวตั้งกรรมาธิการศึกษาเรื่องนี้แล้ว
ขวางเลย ซึ่งผมบอกเลยว่า overreact ทำเกินอำนาจหน้าที่
ร้ายกว่านั้น ในเชิงโครงสร้างกรรมาธิการของวุฒิสภา ที่ตั้งให้เป็นกรรมาธิการศึกษากรณี Entertainment Complex ล้วนแล้วแต่เป็นซีกที่ไม่เห็นด้วยกับ Entertainment Complex ยกแผง
ก็มันผูกขาดแล้วไง
เห็นไหม
ผูกขาดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรื่องสวจึงแรงมากและเดิมพันมันสูงนี่คือทั้งหมดนะครับที่ต้องนับถอยหลังกันวันนี้ว่าการเมืองจะออกหน้าไหน นะครับ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ